ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม GOD Z4 นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Among Us เพิ่งอัด Minecraft เสร็จตะกี้นี่ดิ เราจะเล่น Among Us ต่อเลย เราจะอัด Among Us ต่อเลย เราจะเล่นอยู่ 2 เกมนี้เท่านั้นนะ ก็คือเกม Minecraft กับ Among Us โอเค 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 I love you สารังด้วยมาสปาราบูดอาสกบมาสปาราบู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 ดอามีนามาสปาราบูสปาราบู แล้วเราก็กดตั้งชื่อไป random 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 กด play เลย โอเค แล้วเราก็พร้อม คิดว่านี้เราจะได้เป็นอะไร จะไปดูกันเลย อาจจะสู้เพื่อได้เย็ดด้วยกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เป็นอย่างไรเราไปสอนกัน ปะเราจะเล่นเนี่ย เราขอปิดเสียงนะ เพราะว่าคลิป Minecraft มันไอ้นั่น คือเวลาเราเปิดเสียงแล้วมันนั่นมากเลย มันแบบไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจาก ไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่อง ตอนที่ไม่ได้เจอเธอเป็นจากแต่เป็นส่วนเกิดเป็นถึงกันบ้างไหม โอ้ยยังไม่มีคนออกเลย เราขอออกละ ไม่มีคน โอเค เราปิดเสียงอย่างเดียวเลยนะ เปิดนิดนึงก็ได้ โอเค เปิดนิดนึงแล้วกันนะ ตาแรกจะได้เป็น โอ้โห ตาแรกก็ impostor เลยเกินไป โอ้ เพื่อนเราฆ่าไปแล้วนะครับผม เราจะเนียนไปก่อนแล้วกันนะก็ แวไปก่อน ใครฆ่าสีแดงเหรอ สีแดงหรือสีอะไร น่าจะเป็นสีแดง เราจะไม่พูดอะไรนะคะ เพราะเราไม่มีเบาะแสนะ เราจะสคิปมันก็ไม่มีเบาะแส แล้วก็แค่ปิดไฟแล้วก็วิ่งไล่ฆ่าคนอยู่ และอยู่ดีๆมันก็ โอเคตอนนี้ก็ ไม่มีใครเลย ตอนแรกเป็นโอเรียบร้อยไปละหนึ่งคน สีเขียวฆ่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ไปแล้วหนึ่งคน โอเค ไป ฉันคือตัวปลอม วันนี้ฉันจะมาฆ่าคน อุ้ยเมื่อกี้เกือบจะกดฆ่าแล้ว ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็น What ปุ่มทำไม What อ่านไม่ออกอะ What this โอเค ไม่มีใครสงสัยเรา โอเคแล้วกันนะ เราจะโอเคไปก่อน L นำหน้า โอเค โอเคเลย ไม่ใช่เพื่อนเรา โอเค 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 L นำหน้าเหรอ เตือนกันให้มีเตือนกันเอาไว้ ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นยัง ใจเป็นสวรรค์งั้น ทำไมสบาย เจ็บเจ็บอุ้ยไม่มีใครพูดละเลยโอ้โห เพื่อนเราถูกสงสัยคนนึงนะครับ เราไม่ได้ฆ่าเราแบบ ช่วยกำจัดยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะปิด ไป ไล่คนมาสองทาง โอเค อีกตาหนึ่งละกัน ในตอนนี้ไม่ไหนแน่แล้วเธอ โอเคหัวหน้าห้องติดโฆษณา งอด เราอยากเป็นสีขาวแต่ว่ามันมีคนเป็นอยู่ เราจะเอาสีเดิมแล้วกันนะ ไม่ได้เจอแล้วเธอ อยากเป็นคุณหมอน้อย แต่เราจะ มันถ้าจะเป็นคุณหมอน้อยต้องเป็นสีขาว คุณหมอน้อยเป็นแล้วกัน เมียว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  โอเคเริ่มเกมละ ไม่รู้ว่าเราจะเป็นตัวอะไรกันแน่ ลุ้นลุ้น ก็ impostor ไปดิ เฮ้ยทำไมมันเป็นทุกตาเลยอยากครับน้อนน้อน เอาอยู่นิ่งๆระวังโดนฆ่าตายแล้วกัน ไปมุด มีกี่คนวะเนี่ย ลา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  เรารอครูดาวไว้ก่อนเรียบร้อยนะครับ เจอศพแล้ว เราจะรอคนบอกว่าแวร์ก่อนนะครับจะได้ไม่ถูกสงสัย โอ้ ทำไมมันง่ายไปอะเป่า มันง่ายไปอะเป่า ง่ายเกินบางที ได้สีขาวแล้ว ถ้าได้สีขาวแล้วเราจะใส่หัวหมาป่าน้อยกับ คุณหมอโรลี่เรียบร้อยมาแล้วครับผมคือคุณหมอโรลี่ครับ สีฟ้าคือ คนดีแน่นอน เราจะเป็น crewmate อีกเช่นเคยสินะ เปลี่ยนหมวกรัวๆดีกว่า เผื่อได้เป็น impostor อีก มีพลังเปลี่ยนหมวกรัวๆ มันจะถึงกันนี้คิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ เมื่อไหร่คนจะเข้ามา ดูนะ ถ้าเราเปิดเสียงแล้วมันจะเป็นยังไง เราถึงปิดเสียงเกมไว้ หวัดดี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 เห็นไหมเสียงมันจะกระตุกหรืออะไรสักอย่าง โอเค เราจะเป็นอีวอเตอร์ไว้เนี่ย นี่ตอนนี้ไม่ดี โอ้ ได้หมวกไม่ดีแถมยังได้เป็นโครเมส เราจะไปอยู่ที่เดียวเลยก็คือ ตรงนั้น โอ้โห เรียบร้อย ไม่ทันละ ตายไปข้างๆไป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 ทำก็ทำละ ไป จำไว้สีส้มวิ่งไป โอเคได้ ยังอยู่ สีส้มวิ่งสวนไปวิ่งกับสี ส้มวิ่งสวนไปสีส้มวิ่งสวนไป แปลว่าสีส้มอยู่กับสีฟ้า เฮ้ย เฮ้ย อยู่กันครบปะเนี่ย อยู่กันครบปะเนี่ย สีส้มแปลกๆนะ โอเคปะ โอ้ ยิบไก่แล้ว ตายแน่เลยตายแน่เลย สีส้มมันส้มสีส้มมันส้ม บายบายนะคุณส้ม สีฟ้าเหรอ อันแน่ คุณฟ้า คุณฟ้า W W เลยผมอยู่กับคุณดำครับ ผมอยู่กับคุณดำเลยคุณฟ้านี่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่ วัดอะไรไม่ต้องมาวัดเลยแกแหละ ไม่ต้องพูดเลยไปไป ไปออกไปจากยานของเราไป ไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าไปเลย อ้าว quest เต็มเฉยเลย เร็วๆโหวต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 นี่เอาโหวตโหวตโหวตคนนั้นเอาโหวตโหวต โหวต โหวตดิเอโหวตดิโหวตเลย โอ้ยทำไม สีฟ้าเป็นแน่ พูดเลย อีกคนหนึ่งมัน AFK ไอ้สีฟ้าจะวิ่งจุกโชว์เลยมาดิ นะ ยืนนิ่งก่อนด้วย ไม่ไปทำอ่ะ รอ รอ ไม่ต้องมาล่อลวง เดี๋ยวไปอีกทาง เอาโหลด โหลด โหลดตรงนี้มาโหลด โหลด โหลด อ่ะ เดี๋ยวเดินตามสีฟ้าเลย สีฟ้าเป็น เออ ให้มันจบเกมไป สีฟ้าอะไร สีฟ้าอะไร สีฟ้า สีฟ้าอะ ฆ่าเลย เห็นไหม สีฟ้าเป็น บอกแล้ว สีฟ้าเป็น โอ้ย เนาะ โอ้ย โอเค โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนบาย แล้วก็กดติดตามผมด้วย งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย